ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การปรากฏตัวของกลุ่มปีศาจมังกรนับสิบทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยเพราะไม่นึกเลยว่าภายในสุสานหมื่นเต๋าจะมีปีศาจมังกรมากมายถึงเพียงนี้มิหนำซ้ำพวกมันยังมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดา สิ่งที่พบเจอทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าปีศาจมังกรอาจกำลังซุ่มซ่อนการพัฒนาขุมกำลังอยู่ในสุสานหมื่นเต๋าแม้ว่าภายในสุสานหมื่นเต๋าจะมีขุมกำลังอยู่มากมายแต่ไม่ได้มีสงครามภายในบ่อยครั้งยิ่งไปกว่านั้นปีศาจมังกรอาจมีขุมกำลังที่เป็นพันธมิตรเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแต่ดูเหมือนพวกมันไม่รับรู้ถึงตัวตนของท่านมิฉะนั้นมันจะไม่ส่งตัวปีศาจมังกรในขอบเขตเทวบรรพกาลระดับต้นออกมาเช่นนี้ หลงเถิงอวินพยักหน้าจากที่สังเกตปีศาจมังกรกลุ่มนี้มีความสามารถในการซ่อนอำพรางที่ดีเห็นชัดว่าพวกมันชำนาญในการลอบสังหารแต่การที่พวกมันส่งตัวตนในหลักฐานพลังระดับนี้มาย่อมอธิบายได้ว่าจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวข้า หรือจะเป็นไปได้ว่าไอ้บัดซบจักรพรรดิผีวางแผนให้ท่านฆ่าปีศาจมังกรเหล่านี้ แน่นอนว่าปีศาจมังกรในสุสานหมื่นเต๋าจะต้องอาฆาตแค้นหลังจากนั้นท่านจะถูกปีศาจมังกรตามล่าเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นนี่เป็นข้อสันนิษฐานของเขา สมควรเป็นเช่นนั้นจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจให้ข้อมูลแก่ปีศาจมังกรย่อมได้รับสิ่งตอบแทนและปัจจุบันปีศาจมังกรปกครองหอคอยมังกรนภาอยู่ข้าเดาว่าจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจจะได้รับผลึกเต๋าจากปีศาจมังกรเป็นจำนวนมากกล่าวจบหลงเถิงอวินจึงได้กระชับมีด เมื่อเขาคว้างมีดออกไปจึงปรากฏดวงแสงสีทองนับสิบในพริบตาดวงแสงทั้งสิบก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นมังกรขนาดเล็ก มังกรขนาดเล็กทะยานด้วยความเร็วสูงครั้นจึงทะลวงผ่านหัวของปีศาจมังกรทั้งสิบในฉับพลันพวกมันทั้งหมดก็ได้ล้มลงนอนดิ้นเร่าๆอยู่กับพื้น เห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงถึงกับเบิกตาโพลงต้องไม่ลืมว่าปีศาจมังกรที่กำลังชักดิ้นเป็นถึงเทวบรรพกาลระดับต้นทว่าหลงเถิงอวินจัดการได้อย่างง่ายดายเสียเหลือเกิน ระหว่างที่เฉินเซี่ยงเตรียมจะกระโดดลงไปเพื่อทำการตรวจสอบความทรงจำของพวกมันจู่ๆเขาก็สังเกตได้ว่ากายเนื้อของพวกมันเริ่มพองโต ปีศาจมังกรทั้งสิบระเบิดตัวพร้อมเพรียงกันเศษซากของพวกมันสูญสลายไม่มีเหลือ ปีศาจมังกรเหล่านี้พร้อมจะตายในภารกิจอยู่ทุกเวลาหลงเถิงอวินแค่นเสียงครั้นจึงผายมือเรียกมีดกลับคืน ช่างทรงพลังอย่างยิ่ง เฉินเซี่ยงอุทานด้วยน้ำเสียงยกย่อง หลงเถิงอวินกล่าวขึ้นว่าขุมกำลังปีศาจมังกรในสุสานหมื่นเต๋าสมควรเป็นการก่อตั้งของจักรพรรดิปีศาจมังกรตะ ก่อนหน้านี้จักรพรรดิปีศาจมังกรตะช่วยลดทอนอำนาจพลังของผนึกประทับให้กับปีศาจมังกรท้าพิภพและเมื่ออำนาจพลังของผนึกประทับอ่อนแอจักรพรรดิปีศาจมังกรตะก็ได้เข้าสู่สุสานหมื่นเต๋าทันทีคิดว่ามันสมควรได้รับคำสั่งจากปีศาจมังกรท้าพิภพเพื่อเข้ามาตรวจสอบสถานการณ์ภายในสุสานหมื่นเต๋า เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าจักรพรรดิปีศาจมังกรตะสมควรมีสถานะสูงส่งในอาณาจักรวิญญาณมังกรเหินนภาเพราะเห็นชัดว่ามันมีอำนาจและกองกำลังจำนวนมากบางทีอาณาจักรวิญญาณมังกรนภาในปัจจุบันอาจตกอยู่ใต้การปกครองของมันก็เป็นได้ พวกเราต้องรีบไปให้ถึงแดนหมื่นมรณะเพื่อตามหาบรรพกาลมังกรท้าพิภพและบรรพกาลเต่าท้าพิภพ หากว่าปีศาจมังกรท้าพิภพหลุดพ้นจากพันธนาการเห็นทีว่าพวกเราทั้งหมดต้องเดือดร้อนมีเพียงบรรพกาลท้าพิภพทั้งสองเท่านั้นที่จะสามารถจัดการมันได้หลงเถิงอวินกล่าวขึ้นเขาเฝ้าสังเกตการเกี่ยวกับผนึกประทับของปีศาจมังกรท้าพิภพมาอย่างยาวนาน แดนหมื่นมรณะไปทางไหน ระบุตำแหน่งให้ข้าครั้งนี้ข้าจะเดินทางด้วยทางผ่านมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น หลงเถิงอวินบอกตำแหน่งเส้นทางทันทีหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงได้เปิดทางผ่านมิติอย่างไม่รู้จบผ่านไปหลายวันพวกเขาก็มาถึงแดนหมื่นมรณะในที่สุด สมควรเป็นที่นี่ หลงเถิงอวินกล่าวขึ้นเขามองไปรอบๆจึงได้พบเห็นพื้นที่รกร้างอันมีสีดำสนิท เบื้องหน้ามีภูเขาสีดำหลายลูกเชื่อมติดกันมันไม่มีพืชพันธุ์เจริญเติบโตและเมื่อเฉินเซี่ยงมองไปยังพื้นที่ราบเขาก็พบเห็นแต่ดินที่เป็นสีดำและไม่มีพลังงานแห่งชีวิตปรากฏให้สัมผัส คล้ายกับเขตแดนอาณาจักรกระดูกขาวมากทีเดียว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเนื่องจากสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยปราณพลังแห่งความตายเช่นเดียวกับอาณาจักรกระดูกขาวเพียงแต่ไม่มีกองกระดูกสีขาวก็เท่านั้น ถ้าไม่ใช่เพราะสถานที่แห่งนี้มีความอันตรายมากมันก็สมควรถูกอาณาจักรกระดูกขาวยึดครองไปนานแล้ว แน่ล่ะว่าไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาที่นี่หลงเถิงอวินกล่าวพลางถอนหายใจเฉินเซี่ยงเจ้าไม่ควรเข้าไปข้างในเพราะที่นี่มีความอันตรายอย่างที่สุดแม้ว่าเจ้ามีความสามารถไม่น้อยแต่ข้ายังเป็นกังวลอยู่ดี ผู้อาวุโสรักษาตัวด้วย เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับส่งมอบไตรศึกสื่นให้กับหลงเถิงอวินหากอยู่ในระยะที่ไม่ไกลเกินไปนัก พวกเราจะสามารถติดต่อกันผ่านไตรหยกได้ เข้าใจแล้ว หลงเถิงอวินกล่าวขึ้นเจ้าต้องระวังตัวให้มากภายในสุสานหมื่นเต๋ามีขุมกำลังมากมายและดูเหมือนปีศาจมังกรเป็นพันธมิตรกับหลายฝ่ายส่วนเจ้าก็ถือเป็นศัตรูคนสำคัญของพวกมันเช่นกัน ข้าเข้าใจแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม เมื่อหลงเถิงอวินทยานจากไปเฉินเซี่ยงจึงหันหลังกลับพร้อมกับเปิดทางผ่านมิติในทันที แม้เขามีความอยากรู้เห็นเกี่ยวกับแดนหมื่นมรณะอยู่ไม่น้อยแต่เมื่อรู้ว่ามันมีอันตรายมากเขาก็ไม่คิดนำพาตัวเองเข้าไปเสี่ยง นอกจากนี้เขายังมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการในสุสานหมื่นเต๋า แน่ล่ะว่าเฉินเซี่ยงเข้าสู่สุสานหมื่นเต๋าในครั้งนี้ด้วยเป้าหมายเป็นการตามหาข่ายพลังลึกลับเพื่อตรวจสอบดูว่าข่ายพลังลึกลับเก็บซ่อนสิ่งใดเอาไว้ จักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจเคยพูดว่าข่ายพลังลึกลับค้นหาได้ยากมาก แต่เมื่อรับรู้ว่ามันเป็นคำลวงเฉินเซี่ยงก็คิดว่ามันอาจเป็นตรงกันข้ามมิฉะนั้นมันจะไม่ลวงหลอกเขาเช่นนี้ ดูเหมือนข้าต้องลองเสี่ยงกลับไปที่อาณาจักรภูตพรายปีศาจเสียก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นก่อนจะเข้าสู่อาณาจักรภูตพรายปีศาจอย่างลับๆโดยตั้งใจจะไปพบสหายเก่าของเขาและนั่นก็คือผีกาลเวลา แม้ว่าผีกาลเวลาจะเป็นคนของจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นใดนอกเสียจากการรวบรวมผลึกเต๋าเพียงอย่างเดียว และแล้วเฉินเซี่ยงก็ได้มาพบกับผีกาลเวลาแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้มาเพื่อซื้อช่วงเวลา ผีกาลเวลาแม้ครั้งนี้ข้าไม่ได้มาซื้อช่วงเวลาจากเจ้าแต่พวกเราสามารถทำธุรกิจกันได้เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มเมื่อครู่ก่อนเขาสังเกตได้ว่าผีกาลเวลารู้สึกผิดหวังเมื่อรู้ว่าเขาไม่ได้มาเพื่อซื้อช่วงเวลา ธุรกิจ เป็นธุรกิจอะไรหรือ ผีกาลเวลาสอบถามขึ้นทันที ที่นี่มีห้องสุสานเล็กๆจำนวนมากและในนั้นมีภูตพรายหรือผีจากอดีตกาลเช่นเจ้าอยู่ถูกต้องหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ใช่เจ้าต้องการทำธุรกิจกับพวกเขาอย่างนั้นหรือ ผีกาลเวลาพอจะคาดเดาในจุดนี้ได้ ข้ากำลังมองหาคนที่รอบรู้ในหลายเรื่องราวเจ้าช่วยแนะนำให้ข้าได้หรือไม่ ข้าจะให้ผลึกเต๋า100,000 ล้านเป็นการตอบแทนเฉินเซี่ยงกล่าว100,000 ล้านผลึกเต๋าสำหรับผีกาลเวลาไม่ถือเป็นเงินจำนวนที่มากมายอย่างไรนักต้องไม่ลืมว่าครั้งล่าสุดเขาได้รับเงินจากเฉินเซี่ยงเป็นจำนวนกว่า2 ล้านล้านผลึกเต๋า ไม่มีปัญหา แม้เจ้าจะไม่มอบผลึกเต๋าข้าก็ยินดีให้คำแนะนำแก่เจ้าแต่เมื่อเจ้ามีน้ำใจเช่นนี้แล้วจะให้ข้าปฏิเสธได้อย่างไร ผีกาลเวลากล่าวปนหัวเราะ เฉินเซี่ยงนึกสาปแช่งในใจเล็กน้อยเขามอบผลึกเต๋าให้ผีกาลเวลาแล้วจึงกล่าวขึ้นว่าเชิญเจ้าว่ามาได้ ข้ารู้จักคนที่ถูกเรียกว่าวิญญาณรู้แจ้งแต่ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกแบบนั้นชายคนนี้เป็นผู้รับรู้เรื่องต่างๆหากว่าเขารับรู้เขาจะบอกกับเจ้าทั้งหมด แน่นอนว่าเจ้าต้องมีผลึกเต๋ามากพอผีกาลเวลากล่าวขึ้นภายหลังจึงบอกตำแหน่งห้องสุสานของวิญญาณรู้แจ้งให้เฉินเซี่ยงได้รับรู้ เฉินเซี่ยงออกจากห้องสุสานของผีกาลเวลาแล้วจึงมุ่งหน้าไปยังห้องสุสานของวิญญาณรู้แจ้งทันที เพียงไม่นานเฉินเซี่ยงก็มาถึงเขาเปิดประตูห้องสุสานพร้อมเข้าไปนั่งลงกับพื้นก่อนจะสังเกตได้ว่าด้านในมีความคล้ายคลึงกับห้องสุสานของผีกาลเวลาไม่มีผิดเพี้ยน เจ้าสมควรเป็นคนที่ผีกาลเวลาแนะนำให้มาที่นี่ใช่หรือไม่ วิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่าชัดเจนว่าเป็นเสียงของชายชรา ใช่เฉินเซี่ยงตอบข้าต้องการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องบางอย่าง เชิญถามมาได้เลยตราบใดที่ข้ารู้ข้าจะบอกกับเจ้า อย่างไรก็ตามเจ้าสมควรรู้ว่าจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนด้วยผลึกเต๋าเจ้าเตรียมมาพร้อมแล้วสินะวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้น จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นก่อนเพื่อไม่ให้ถูกขูดรีดในภายหลัง100,000 ล้านผลึกเต๋าวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้น ข้าขอตัวก่อน กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็ผุดยืนขึ้นทันทีเขารู้ว่าอีกฝ่ายกำลังคิดจะขูดรีดผลึกเต๋าจากเขา70,000 ล้านผลึกเต๋า วิญญาณรู้แจ้งกล่าวทว่าเฉินเซี่ยงเดินไปถึงประตูและเริ่มเปิดมันออก50,000 ล้านผลึกเต๋า วิญญาณรู้แจ้งกล่าวอย่างรีบเร่ง เฉินเซี่ยงปิดประตูแล้วกลับมานั่งลงตามเดิมเขาหัวเราะขึ้นว่าข้าอาจไม่ได้ขูดรีดง่ายๆอย่างที่ท่านคิด เชิญถามมาก่อนเพื่อดูว่าข้ารู้ในสิ่งที่เจ้าต้องการรู้หรือไม่วิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้น ข้าได้ยินว่าภายในสุสานหมื่นเต๋ามีข่ายพลังลึกลับอยู่หลายแห่ง มันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ผลึกเต๋าจำนวนมากเปิดออกเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นท่านรู้ตำแหน่งของข่ายพลังเหล่านั้นหรือไม่ เรื่องนี้ มันจำเป็นต้องเพิ่มราคาวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นเรื่องนี้ถือเป็นความลับระดับสูง ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นสำหรับเรื่องนี้ไม่ถือว่าเกินความคาดหมายและเป็นสิ่งที่ยอมรับได้เนื่องจากจักรพรรดิพูดพรายปีศาจต้องการปกปิดเขาแต่วิญญาณรู้แจ้งที่มีสถานะเป็นใต้บังคับบัญชาของจักรพรรดิผู้ติพระยาปีศาจยินยอมที่จะบอกแก่เขาหากได้รับผลึกเต๋ามากพอ 30,000 ล้านผลึกเต๋า วิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้น 20,000 ล้านผลึกเต๋าว่าอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นแม้จะมีผลึกเต๋าอยู่มากมายแต่เขาไม่คิดใช้จ่ายส่งเดช ตกลงวิญญาณรู้แจ้งค่อนข้างขาดแคลนผลึกเต๋าจึงตอบตกลงทันที วิญญาณรู้แจ้งยังไม่เริ่มบอกเล่าเขากำลังรอให้เฉินเซี่ยงจ่ายผลึกเต๋าเสียก่อนเห็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่มีทางเลือกนอกเสียจากยอมควักผลึกเต๋า 70,000 ล้านชิ้นส่งมอบไปก่อน หลังจากได้รับผลึกเต๋าวิญญาณรู้แจ้งจึงกล่าวขึ้นว่าข่ายพลังเทพลึกลับมีอยู่หลายแห่งการค้นหาไม่ถือว่ายากเกินไปเพียงแต่ต้องทำตามเงื่อนไขจึงจะค้นหาได้ แต่ก่อนอื่นเจ้าต้องรับปากว่าจะไม่นำเรื่องที่ข้าบอกไปแพร่งพรายที่ไหนมิฉะนั้นข้าจะเดือดร้อนหนัก วิญญาณรู้แจ้งกล่าว ข้ารับปากท่านรีบๆบอกข้าได้แล้วเผอิญข้าค่อนข้างเร่งด่วนที่จะออกค้นหาข่ายพลังลึกลับเหล่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวกระตุ้น รอสักประเดี๋ยว วิญญาณรู้แจ้งนิ่งเงียบลงผ่านไปครึ่งชั่วยามเขาจึงกล่าวขึ้นว่าก่อนอื่นข้าจะบอกถึงความเป็นมาของข่ายพลังเทพลึกลับแก่เจ้า ข่ายพลังรูปแบบนี้มีอยู่เพื่อการสืบทอดแต่เรื่องที่ว่ามรดกเป็นสิ่งใดนั้นข้าไม่อาจระบุชัดได้แต่เอาเป็นว่ามันคือสิ่งล้ำค่าหากได้รับการเก็บเกี่ยวก็จะช่วยให้มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทำไมฟังดูลึกลับเช่นนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือนี่ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเขารู้สึกว่ามันเป็นคำบอกเล่าที่เกินความเป็นจริง ข่ายพลังเทพมีความพิเศษมากจำเป็นต้องใช้ผลึกเต๋าจำนวนมากเพื่อเปิดตัวข่ายพลังแล้วจึงจะได้เข้าถึงสถานที่สืบทอดวิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นแม้ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาหรือจุดประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรแต่ข้ารู้วิธีการค้นหาข่ายพลังเหล่านั้นยิ่งไปกว่านั้นมันคือวิธีการที่รวดเร็วที่สุดแล้ว การจะค้นหาข่ายพลังเทพลึกลับสิ่งแรกที่เจ้าต้องทำก็คือการนำผลึกเต๋าบรรจุลงในภาชนะโดยพยายามใส่ผลึกเต๋าลงไปเป็นจำนวนมากวิธีการนี้จะทำให้ข่ายพลังดึงดูดผลึกเต๋าของเจ้า หลังจากนั้นให้เจ้าใช้ภาชนะที่บรรจุผลึกเต๋าสื่อสัมผัสถึงทิศทางของข่ายพลังลึกลับ หากว่าผลึกเต๋าของเจ้าไม่ทำปฏิกิริยาต่อข่ายพลังลึกลับนั่นหมายความว่าเจ้าอยู่ในตำแหน่งที่ไกลห่างจากข่ายพลังแน่นอนว่าการบรรจุผลึกเต๋าลงในภาชนะเพิ่มเติมจะช่วยให้สื่อสัมผัสได้ เฉินเซี่ยงเข้าใจหลักการได้ไม่ยากวิธีการนี้ใช้ผลจริงๆใช่ไหม ข้าเอาชื่อเสียงรับประกันได้แน่นอนว่าข้าไม่ได้หลอกลวงเจ้าวิญญาณรู้แจ้งกล่าวจริงสิเจ้าต้องระวังให้มากการบรรจุผลึกเต๋าจำนวนมากลงในภาชนะย่อมดึงดูดความสนใจของคนอื่นๆเข้าใจแล้วตอนนี้ข้าจะออกไปทดลองดูก่อนหากมีปัญหาข้าจะมาพบท่านถึงอย่างไรช่วงนี้ข้ายังอยู่ในสุสานหมื่นเต๋าอีกสักพักและอาจต้องสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น ข้ายินดีเสมอ วิญญาณรู้แจ้งกล่าวขึ้นน้ำเสียงปนหัวเราะ เฉินเซี่ยงเดินทางออกจากอาณาจักรภูตพรายปีศาจและมายังพงไพรเจ็ดสีเขาเลือกทำการค้นหาจากที่นี่เนื่องจากมันมีความเงียบสงบพร้อมด้วยทัศนียภาพงดงาม หลังจากมาถึงพงไพรเจ็ดสีเฉินเซี่ยงก็ไม่ได้ทำตามวิธีการที่วิญญาณรู้แจ้งแนะนำแต่ทว่าเขาค้นหาที่ซ่อนตัวก่อนจะนำเตาเทพสวรรค์รังสรรค์ออกมาจัดตั้ง เฉินเซี่ยงนำผลึกเต๋าจำนวน1 ล้านล้านชิ้นใส่ลงไปในเตาเทพสวรรค์รังสรรค์เขาไม่ได้บรรจุมันเป็นภาชนะแต่เขากำลังจะสกัดกลั่นผลึกเต๋าให้กลายเป็นมุก ผลึกเต๋าจำนวน1 ล้านล้านชิ้นถูกควบแน่นให้อยู่ในรูปลักษณ์มุกดวงเล็กๆแต่ทว่าอำนาจพลังภายในนั้นถูกยกระดับขึ้นหลายเท่าจนไม่อาจประมาณได้ แต่แล้วจู่ๆเฉินเซี่ยงก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าหากผลึกเต๋าไม่เพียงพอต่อการเปิดใช้งานข่ายพลังเทพลึกลับเขาจะสกัดกลั่นผลึกเต๋าเพื่อยกระดับคุณภาพขึ้นมาและนั่นจะเป็นการประหยัดผลึกเต๋าได้มากขึ้น หลังจากเสร็จสิ้นการสกัดกลั่นเฉินเซี่ยงจึงนำมุกผลึกเต๋าออกมาก่อนจะเริ่มทำการค้นหาข่ายพลังเทพลึกลับ เพียงก้าวเดินได้ไม่นานมุกผลึกเต๋าจึงได้กระพริบแสงชัดเจนแล้วว่ามันคือปฏิกิริยาตอบสนอง วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้หลอกลวงข้าจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นด้วยความตื่นเต้นหลังจากนั้นเขาได้หมุนตัวไปรอบๆเพื่อระบุทิศทางของข่ายพลังเทพลึกลับครั้นจึงเปิดทางผ่านมิติมุ่งไปยังทิศทางที่มุกผลึกเต๋าเปล่งแสงสว่างมากที่สุด หลังจากผ่านพ้นประตูมิติออกมาเฉินเซี่ยงกลับสัมผัสถึงกลิ่นอายที่ทรงพลังมันทำให้เขานึกย้อนไปถึงคำเตือนของวิญญาณรู้แจ้งในประเด็นที่ว่าผลึกเต๋าจำนวนมากจะดึงดูดความสนใจคนอื่นๆเมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงคิดว่ากำลังมีคนเข้ามาเพื่อปล้นชิงผลึกเต๋า แน่นอนว่านี่คือมุกผลึกเต๋าที่มีคุณภาพสูง ดังนั้นมันจึงเผยแพร่กลิ่นอายที่ชัดเจนกว่าผลึกเต๋าจำนวนมากในภาชนะทำให้ถูกค้นพบได้อย่างง่ายดาย ทำไมพวกมันถึงมีสัมผัสที่ว่องไวเช่นนี้ เฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นพร้อมกับเก็บมุกผลึกเต๋าทันทีแต่หลังจากเก็บมุกผลึกเต๋าเข้าไปเขาก็ไม่สามารถชักจูงทิศทางของข่ายพลังเทพลึกลับได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นเฉินเซี่ยงจึงขับเคลื่อนพลังผกผันเพื่อล่องหนก่อนจะนำมุกผลึกเต๋าออกมาทำการตรวจสอบทิศทางเป็นระยะระยะสลับไปกับการเปิดทางผ่านมิติไปตามทิศทางที่ระบุได้ ผ่านไปประมาณครึ่งวันเฉินเซี่ยงพบว่าที่นี่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากซึ่งพวกมันมาที่นี่เพราะสัมผัสถึงกลิ่นอายจากมุกผลึกเต๋าที่รุนแรงยามนี้เฉินเซี่ยงสามารถระบุได้ว่าส่วนใหญ่เป็นเทวบรรพกาลระดับกลาง พงไพรเจ็ดสีเป็นเขตแดนของเผ่าโลหิตหรือจะเป็นไปได้ว่าพวกมันเป็นคนของเผ่าโลหิตมหาอำนาจทั้งสี่ เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นการที่มีผู้คนจำนวนมากปรากฏตัวเช่นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงตามหาข่ายพลังเทพลึกลับได้ยากลำบากมากขึ้น แน่นอนว่ามันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเฉินเซี่ยงจึงพยายามนำมุกผลึกเต๋าออกมาชักจูงทิศทางด้วยความเร่งรีบก่อนจะทะลุทางผ่านมิติไปด้วยความรวดเร็ว อย่างไรก็ตามกลิ่นอายจากมุกผลึกเต๋าที่มีการย้ายตำแหน่งอย่างรวดเร็วฉับพลันทำให้ผู้คนที่กำลังติดตามต่างหัวเสียไปตามๆกัน ยามนี้พวกมันรู้สึกราวกับว่ากำลังถูกหลอกล่อในการเล่นไล่จับยังไงอย่างนั้น เป็นที่นี่เมื่อถึงยามค่ำเฉินเซี่ยงก็ได้มาถึงยังตำแหน่งที่มุกผลึกเต๋าประตูแสงจ้ารุนแรงโดยที่แสงจากมุกผลึกเต๋าได้หักเหลงสู่พื้นดินที่เขากำลังยืนอยู่ซึ่งปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ว่ามีบางอย่างพยายามดูดซับอำนาจพลังจากมุกผลึกเต๋าของเขา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ